เอาอันนี้ก็ได้
อ่า อ่า
ไอ้พวกนี้เป็น sciatic
อ่าฮะ
ที่จริงถ้าโตมันนะมันจะรวมกันก่อน แต่ตอนนี้คือมันแยกแล้ว มันแยกเป็น tibial ใช่ไหม
ข้างล่างคือ tibial
นี่ tibial
เออ แล้วก็อันนี้ common peroneal
อันนี้คือ common peroneal ซึ่งมันจะแยกเป็นเนี้ยออกมาเหมือนกันเลยทุกสัตว์เลยก็คือ
caudal
caudal cutaneous sural
อ่าฮะแล้วที่แทงเข้าไปอ่ะ
แทงเข้าไป
tibial เอ้ย common peroneal ใช่ไหมก็มันจะมี
อ๋อ
จะเห็นไหมนะ superficial กับ deep ปะ
เห็นเหรอวะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะ เห็นอันเดียว
<laughs> เห็นเนี่ยเห็น deep <laughs> เขาบอกมีอ่ะรู้สึกมีปะวะไม่รู้เห็น deep
ที่จริงมันต้องมีแทงลงไปตรงนี้ใช่ปะ
อย่าลงนะไอเนี่ย <laughs> วิดีโอนี้
กูไม่รู้ว่ากูไม่รู้
แล้วไอ้ก้อนนี้
ไอเนี่ย triceps surae
อ๋อกล้ามเนื้อใช่ไหม ไอเนี้ยเขาเรียกว่า triceps surae ก็คือมันมี gastroc ใช่ไหม
อ่าฮะ
รวมกับ soleus เล็กๆเนี่ย soleus
อ๋อ
คิดว่าใช่
อ่าฮะ
soleus ก็รวมกันก็เรียก triceps surae
จ้ะ
ม้าจะไม่มี ม้าจะไม่มีนั้น
peroneal
peroneus longus ไม่มีเลยนะ แต่ถ้าไอที่มีที่เป็นเอ็นอะคือ peroneus tertius จะมีเป็นเอ็นเล็ก
tertius
ๆ แต่เราไม่เห็น หายากจริงๆ